สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับติวเตอร์โย่ง กฤษณ์พงศ์วันนี้ผมจะเอาขอบเขตของภาคขอมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ การเตรียมตัวสอบสนามท้องถิ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเตรียมตัวสอบเฉพาะภาคกอไก่นะครับ ภาคขอไข่ก็ถือว่าสำคัญนะครับ และคุณก็ต้องอ่านควบคู่ไปพร้อมๆกัน แต่เท่าที่ผ่านมานะครับ ภาคขอไข่ หรือว่าภาคเฉพาะตำแหน่งเนี่ยมันจะออกไม่ยาก เท่ากับภาคกอไก่ แปลกไหมครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ที่ผมจะเอามาแบ่งปันนะครับ มันอยู่ในส่วนของสนามท้องถิ่นปี 60 นะครับ มันจะอยู่ท้ายๆของประกาศนะครับ ลิงก์ที่ผมแนบไปให้มันอยู่ด้านท้ายๆ คุณอยากลงตำแหน่งไหนนะครับ คุณลองเลื่อนดูนะครับ มันอยู่ในภาคผนวก ภาคขอไข่มันจะบอกว่าแต่ละตำแหน่งต้องสอบวิชาอะไรบ้าง พอคุณรู้ว่าคุณได้สอบวิชาอะไรนะครับ ในส่วนของภาคขอไข่เฉพาะตำแหน่ง ให้คุณไปโหลดกฎหมายตัวเต็มที่ Google นะครับ มันมีให้โหลดฟรีนะครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ อ่านควบคู่กันไป พร้อมกับภาคกอไก่ และภาคขอไข่ พอมันเปิดสอบนะครับ ค่อยเจาะลึก ค่อยเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เตรียมตัวไปก่อนนะครับ ส่วนลิงก์เอกสารจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ลองเอาไปอ่านดูนะครับ ของปี 60 สนามท้องถิ่นนี่แหละ โอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ